สวัสดีครับ ผมณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์นะครับ ตามที่รับปากกับ MoneyChannel ไว้ก็วันนี้มาเล่าเรื่อง เทคนิคของผมส่วนตัวนะครับ เป็นแบบฉบับของณัฐวัฒน์จริงๆนะครับ จะอาจบางท่านอาจจะฟังแล้วอาจจะผิดกับที่เล่าเรียนมานะครับ ก็ลองฟังดูเป็น องค์ประกอบในการตัดสินใจ ต่อไปจะเป็นไปตามที่ท่านผู้ฟัง MoneyChannel Request เข้ามานะครับ บอกว่าอยากให้คุณณัฐวัฒน์สอนเรื่องอะไรนะครับ เรื่องแรกนี่นะครับ เขาบอกว่าเคยได้ยินนักวิเคราะห์พูดถึงเส้นค่าเฉลี่ย 5 วัน 10 วัน 20 วัน 75 วัน 200 วัน มันมีผลราคายังไงกับหุ้น เส้น EMA 10 วันตัด 25 วันนี่เป็นยังไง มันคืออะไรนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้นะครับ <coughs> ที่เราคุยกันทั้งหมดที่ผ่านมาในการเก็งกำไรเราใช้ candlestick นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบราคา เราใช้ pattern ใช้เส้นแนวโน้มนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเป็นเส้นใน step ที่3นะครับ step ที่3ก็คือไว้ใช้ confirm ว่าสิ่งที่เราคิดมันถูกหรือไม่ step แรกดูแค่ เนี่ยฮะราคากราฟหุ้นราคาธรรมดาเนี่ยครับ แล้วก็ดูว่าแนวโน้มเป็นยังไง นะ step ที่2ก็หาแนวรับแนวต้านนะครับ ตัวเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยโทษทีครับมันเป็น step ที่2คือหาแนวรับแนวต้าน แล้วก็ฟิโบนัชชีคือมันมีทฤษฎีอยู่ทฤษฎีหนึ่งนะครับ บอกว่า ถ้าเราวิ่งจาก0ไปถึง100นะครับเวลาลงมาเนี่ย มันจะมีแนวรับที่จุดที่ 62% นะครับ 50% แล้วก็ 38% เช่นราคาวิ่งจาก100บาท0นี่ครับไป100บาท เวลาลงมาที่คนจะเข้าไปซื้อก็คือที่68บาทที่เป็นแนวรับแรก อยากจะรู้ว่าแนวรับเป็นยังไงก็ใช้วิธีนี้คำนวณได้ ลงมาถ้า68เอาไม่อยู่ก็ลงมาที่50บาท50บาทเอาไม่อยู่ก็ลงมาที่32บาท แนวรับแรกที่ลงมา68บาทเนี่ยเป็นแนวรับทางเทคนิคนะครับจะเป็นแนวรับที่เส้นค่าเฉลี่ยประมาณสัก50วัน นะครับ แล้วถ้าไม่มีอะไรเนี่ยแนวรับนี้น่าจะเอาไหว แต่ถ้าตลาดแพนิคจะลงมาที่แนวรับ50วัน แต่ถ้าคนเลิกเล่นหรือเกิดภาวะรุนแรงมันจะลงจาก50วันมาที่30 30 32มันจะเป็น step แบบนี้ครับ เส้นค่าเฉลี่ยก็คือเขาเอาราคาหุ้นเฉลี่ยนะครับ ราคาหุ้น5วันหาร5ก็พลอต ราคาหุ้น10วันหาร10ก็พลอต ถ้าราคาหุ้นมีแนวโน้มขึ้นเรื่อยๆ เส้นค่าเฉลี่ยจะอยู่ใต้เส้นราคา เพราะมันเป็นค่าเฉลี่ย มันจะเป็นแนวรับให้ ถ้าคุณใช้ 5 วัน มันก็จะใกล้กว่าเส้น 10 วัน ถ้าคุณใช้ 25 วัน มันก็จะไกลกว่าเส้น 10 วัน มันก็จะเป็นเรียงกันไปอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าแนวโน้มหุ้นขึ้นตลอด เส้นมันควรจะเรียงกัน ถูกไหมครับ พอหุ้นเริ่มลง ไอ้ค่าเฉลี่ย 5 วันเนี่ย มันก็ตัดเส้น 10 วันลงมาถูกไหม เพราะ 5 วันมันลงแล้วนี่ 10 วันเฉลี่ยมันยังขึ้นอยู่เลย อันนี้เขาเรียกว่า dead cross ในแนวโน้มลงหรือไซด์เวย์เนี่ย ถ้าเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันมันไปตัดขึ้น ตัด 10 วันขึ้น คือระยะ 5 วันมันขึ้นอ่ะ ไอ้ 10 วันนี้ยังลงอยู่เลยเนี่ย ตัดขึ้นเขาเรียก golden cross มันใช้ confirm ว่าสิ่งที่คุณซื้อไปแล้ว เพราะคุณซื้อก่อนหน้านี้แล้วนี่ คุณใช้ candlestick ซื้อนี่ ถูกไหม candlestick คุณใช้ 3 วันเอง confirm ว่าที่คุณคิดมันถูก แล้วตอนเนี้ยแนวรับของหุ้นตัวเนี้ยอยู่ที่เส้น 5 วัน 10 วัน หรือ 25 วันแล้วแต่เส้น แล้วแต่เราจะตั้งไว้ ค่าเฉลี่ย 5 วัน 10 วัน 25 วัน เป็นค่าเฉลี่ยมาตรฐานตามทฤษฎีที่ฝรั่งเขียนนะครับในประสบการณ์การใช้งานของเส้นค่าเฉลี่ยของผมเนี่ย ให้ปรับเปลี่ยนเส้นค่าเฉลี่ย แต่ละหุ้นไม่เหมือนกันแต่ไม่หนีไปมากนะครับ อย่าง 10 วันก็อาจจะแค่ 9 หรือไม่ก็ 11 12 ขยับให้มันตรง แล้วขยับยังไงให้มันตรง วิธีดูให้ดูอย่างนี้ครับ เวลาหุ้นเริ่มขึ้นนะครับ แล้วพักตัวลงมาครั้งแรกนะครับ หุ้น sideway หุ้นลงอยู่นะครับ แล้วก็เริ่ม sideway แล้วก็จะเริ่มขึ้น ขาขึ้นเราก็เล่นถูกไหมครับ เส้นค่าเฉลี่ยก็จะเป็นแนวรับถูกครับ ขึ้นครั้งแรกเนี่ย ขึ้นครั้งแรกของการขึ้นครั้งแรกๆนะครับ มันจะมีแรงขายอยู่ เพราะคนในตลาดยังไม่เชื่อว่าหุ้นตัวนี้จะขึ้น หรือตลาดจะเปลี่ยนแนวโน้มครับ มันก็จะมีแรงขายหนักอยู่ ไอ้แรงขายอันนี้ครับ มันเป็นจุดทดสอบว่าตลาดจะขึ้นจริงไหม ใช้เส้นค่าเฉลี่ย 50 วันเป็นตัวตัดสิน ว่าตลาดได้เปลี่ยนแนวโน้มแล้วหรือยังนะครับ พอเริ่มขึ้นไปได้สักพักหนึ่ง ให้ใช้ 25 เป็นแนวรับนะครับ ขึ้นไปได้อีกสักระยะหนึ่งก็ 10 นะครับ แล้วคุณปรับเอาตามหุ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นไปสักพักหนึ่งให้ขยับไปเป็น 5 เพื่อให้การตัดสินใจขายมันเร็วขึ้นครับ คำถามที่ 2 คือเครื่องมือเทคนิคที่ใช้กันมากที่สุด 5 อันดับแรกมีอะไรบ้างนะครับ ที่ใช้กันมากที่สุดก็จะมี candlestick นะครับ ผมเอาเฉพาะเทคนิคจริงๆแล้วกันนะครับ candlestick นะครับ แล้วก็ price pattern นี่เรียงตามอันดับ 1 ลงไปเลยนะครับ candlestick price pattern นะครับ เส้นค่าเฉลี่ย แล้วก็ RSI นะครับ RSI คืออะไรครับ RSI ก็คือ เป็นโครงสร้างที่เอาไว้วัดว่าตลาด ซื้อเกินไปหรือยัง หรือว่าขายมากไปหรือเปล่า นะครับ ในตลาดขาลงนะครับ เส้น RSI จะวิ่งลงมาจากประมาณ 70 หรือ 60 ลงมาหา 20 30 แล้วแต่นะครับ ถ้าเส้น RSI มีแนวโน้มลงแบบนี้ อย่าเข้าไปซื้อหุ้น ตลาดไซด์เวย์ หุ้นเส้น RSI จะแกว่งอยู่ในกรอบประมาณ 30 ถึง 60 นะครับ วิ่งอยู่แถวนี้แกว่งไปแกว่งมาแกว่งมาแกว่งไป อันนี้เล่นได้ครึ่งหนึ่งนะครับ อยากเล่นก็เล่นได้ครึ่งหนึ่ง สำหรับนักเก็งกำไรนะครับ เวลาเส้น RSI ทะลุ 70 ให้เข้าเล่นได้เลยครับ เป็นจุดที่ดีที่สุด ของการเข้าเล่นเก็งกำไร เนื่องจากคนในตลาดเนี่ยเข้ามาอยู่ในตลาดแล้ว พอเส้น RSI ไปถึง 90 เนี่ยนักทุนระยะยาวเนี่ย จะเริ่มขายครับ การเก็งกำไรก็จะทำได้ยากขึ้น อันนี้เป็นวิธีการดูของผมโดยเฉพาะนะครับ ส่วน MACD เนี่ยก็เป็นเส้น วิธีการดูนะครับเขาจะมีเส้นศูนย์ตั้งไว้ ลองไปเปิดกราฟดูนะครับ มีเส้นศูนย์ตั้งเอาไว้ ไอ้ที่ค่า MACD มันต่ำกว่าศูนย์เนี่ย หมายความว่ามันมีคน ชมรมคนรักหุ้นตัวนั้นเล่น แล้วเล่นเท่านั้นนะครับ ไม่มีใครเข้าไปยุ่งเลยนะครับ จะมีคนที่ชอบเล่นการบินไทยหรืออะไรเล่นเข้าไป คนไม่ชอบก็ไม่เล่นนะครับ พอเหนือเส้นศูนย์ขึ้นมาเนี่ยจะมีคนอื่น ขยับเข้ามา พอเกินเส้น 10 แปลว่าทั้งตลาดเข้ามาเล่นแล้วครับ เอาไว้ประยุกต์กับการเก็งกำไรในแต่ละขั้นตอน ถ้าท่านเป็นคนเล่นในกรอบ แล้วก็ตามหุ้นอยู่ก็ดูที่ MACD ใต้ศูนย์แล้วก็มีแนวโน้มขยับตัวขึ้นนะครับ จาก-10ก็ได้ครับไปอยู่ที่ 10 เนี่ยแปลว่าคนเล่นยังอยู่ในวงจำกัดอยู่นะครับหุ้นยังไม่เคลื่อนที่ไปไหนแล้วครับ พอเกินศูนย์ไปเนี่ยหุ้นจะเริ่มเคลื่อนที่เป็นขาขึ้นในเรื่องในระยะต้นนะครับพอเกิน 10 ขึ้นไปจะเป็นการเคลื่อนที่ในระยะที่เป็นร้อนแรงแล้วนะครับ มีคำถามว่าในทางทฤษฎีแล้วเนี่ย พอเกิน 70 เนี่ย คนจะให้ระมัดระวัง เพราะว่ามัน overbought แต่สำหรับนักเก็งกำไร ยิ่งมีคนมาก ยิ่งได้ประโยชน์จากการเก็งกำไรได้มาก ผมเลยคิดว่าการเล่นเก็งกำไรในระดับที่ RSI เกิน 70 เนี่ยเป็นระดับที่สนุกที่สุด ไวที่สุด และก็ได้กำไรมากที่สุด เพียงแต่อย่าลืม จุดเลิกเก็งกำไรหรือสัญญาณเลิกเก็งกำไรในหุ้นแต่ละตัวที่ให้ไว้ อันนั้นเป็น point สำคัญ เล่นไปจนกว่าเขาจะเลิกเล่นนะครับจำไว้นะครับ สัญญาณถ้า RSI สูงกว่า 70 เป็นสัญญาณ confirm ว่ายังเล่นได้อีกครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าท่านต้องฟังแล้วก็ทบทวนนะครับ ไปเปิดคลิปดู แล้วก็ไว้ตอนต่อไปมาลุยกันต่อนะครับ